Morning ครับทุกคนวันนี้ไปชิบูย่ากันนะครับ เดี๋ยวจะนั่งสายกินซ่าไลน์นะครับไป สถานีอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเดี๋ยวเดินออกไปแล้วก็ไปขึ้นสายกินซ่านะครับ ก็เดี๋ยวไปโผล่ที่ชิบูย่าเลยนะแล้วก็รอกินข้าวตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะครับทุกคนตอนนี้เราถึงสถานีชิบูย่าแล้วนะครับ นี่เห็นน้องหมาฮาจิโกะด้วยนะครับรอบนี้น้องหมาเหมือนมีอะไร คล้องอยู่ด้วยไม่รู้โอเคเดี๋ยวไปต่อแถวถ่ายรูปกันนะครับทุกคนเมื่อกี้เราถ่ายรูปกับรูปปั้นฮาจิโกะเรียบร้อยนะครับมีพี่ฝรั่งข้างหน้าเหมือนเดิมเออเราถ่ายรูปให้เขาก่อนเขาก็เลยถ่ายให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามห้าแยกวุ่นวายนะไปที่ร้านฮากินิคุโทโคเมะนะครับเดินไปประมาณไม่กี่เมตรเองอ่านี่เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า นี่นี่คือห้าแยกวุ่นวายนะครับแต่ว่าเช้านี้ไม่ค่อยวุ่นวายอะไรเพราะว่าทุกคนไปทำงานแล้ววันนี้วันจันทร์นะครับ ตอนนี้ชิบูย่า สิบโมงสี่สิบเจ็ดนะครับอุณหภูมิ สิบสาม องศา โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงร้านฮิกินิคุโทโคเมะแล้วนะก็คือเดินตาม map มาได้เลยแล้วก็เข้าซอยมามันจะเป็นซอยประมาณเนี้ยคือตอนแรกหาไม่เจอเข้าซอยใช่ปะแล้วก็ขึ้นเหมือนเป็น feel like เป็นเนินขึ้นไปอ่ะเออก็คือร้านมันจะมีป้ายอยู่ อันนี้อยู่ก็คือเราเดินบันไดขึ้นไปได้เลยจะอยู่ตรงที่ที่มีคนเดินออกมาจากร้านอ่ะอืมก็คือต้องจองมาเท่านั้นนะทุกคนเพราะว่าเต็มจ้าดีนะจองมาแล้วนะครับเราจองไว้รอบ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะตอนนี้ สิบเอ็ดโมง โอเคเดี๋ยวอาจจะไปเดินเล่นแถวๆนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมายืนหน้าร้านตอนประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับคนระหว่างรอข้าวประมาณ สี่สิบห้า นาทีแล้วก็เลยมาที่ Pop Mart นะครับเป็นตึก Magnet by Shibuya หนึ่งศูนย์เก้านะนี่ตึกนี้ก็คือเราดูมันอยู่ที่ชั้นหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน
Five hours later.
คนตอนนี้เราเข้ามาในร้านฮิกินิคุโทโคเมะแล้วนะนี่เดี๋ยวให้ดูข้างหน้า นี่ เราสั่งเป็นเบียร์ คิรินมานะทุกคน แล้วก็โค้ก คือเหมือนใครสมมติถ้าเราจองตามรอบใช่ปะพอเราเข้ามาในร้านอะเรามาหน้าร้านได้เลยเพื่อให้แบบมันก็ต้องต่อคิวอีกรอบนึงในการเข้าอะไรเงี้ย ใส่แก้วก็ได้ก็คือเขาเอาข้าวมาให้เราทุกคนแล้วก็เป็นน้ำซุปนะครับหม้อข้าวอ่ะมันจะเป็นอันนู้นเลยทุกคนก็คืออยู่ในหม้อที่เขาหุงใหม่ๆเลยอันนั้นนะเออดูดิ นี่ ควันขโมงเลย อร่อย อันนี้ข้าว เขาบอกข้าวก็ดังนะข้าว เราจะลองกับพริกดูนะทุกคน นี่นี่เหมือนเป็นพริกอะลองชิม ชิมกับข้าว อันนี้เผ็ดมากพริกขี้หนูเลยอะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูทุกคนเผ็ดมาก นี่ไม่เขาให้หัวไชเท้ามานะคนกับพอนสึ แบบนี้ อร่อย เติมข้าวเลยทุกคนอร่อยครับ นี่เติมข้าวจ้าข้าวร้อนๆเลย ชิ้นที่สองนะ ซุปมิโซะนะครับ ถูกใจอันนี้ทุกคนเหมือนพริกขี้หนูบ้านเราเผ็ดมาก อันนี้กับ ไชเท้ากับพอนสึนะครับ พอนสึสดชื่นมากเลยอ่ะ นี่มันเป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนมีคำแนะนำนี่ ก็คือถ้าไม่รู้ไหนก็คือดูนี้ได้มาอยู่ใต้ใต้ใต้โต๊ะ ตอนที่สามมาแล้วนะทุกคน นี่เราไปเอาไข่มาแล้วทุกคน ก็คือเขาให้กินกับชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็คือเราจะเอาไข่มาจิ้มได้นะครับ นี่ลองก่อน
妈妈正在那边的，我们去洗手手吧。
อร่อยหวานๆ แล้วลองเทไข่ไปในข้าวดูนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะฮะ โอเคทุกคนนี่เรากินเสร็จแล้วออกมาแล้วนะครับ นี่ร้านอยู่นี่นะนี่มันก็คือจะขึ้นบันไดไปข้างบน ตรงนู้น ก็อร่อยนะเออได้เนื้อสามก้อนแล้วก็เราเติมข้าวไปสามถ้วย อิ่มแบบ จะอ้วกแต่ก็รู้สึกว่าอร่อยเออ เออคุ้มราคาที่ต้องจองมานะอร่อยดีนะครับกินข้าวไปสามถ้วยเลยแม่กินข้าวไปกี่ถ้วยเมื่อกี้
สามอิ่มมากเลยลูกไอ้นั่งมองหน้าเลยอ่ะคนแก่กินเก่ง
<laughs> พ่อกินไปกี่ถ้วยเติมข้าวสองปะ
ของเลยพ่อกินเบียร์แล้วก็ไข่อีก
เออ เนยไข่นะครับก็คือไข่อ่ะจริงๆทุกคนคือเราสามารถ เติมได้ตั้งแต่หยิบได้หยิบได้ตั้งแต่จานแรกเลยนะเนื้อก้อนแรกเลยเพราะว่าเขาเป็น ถ้วยแล้วก็เหมือนวางไข่ไว้ให้เลยเราจะหยิบกี่ฟองก็ได้อะเท่าที่เรากินเนาะแล้วก็น้ำเปล่าบริการตนเองได้นะครับ เออแต่พอมาถึงร้านแล้วใครที่จองมาแล้วอะไรเงี้ยถ้าอยาก ได้เนื้อเพิ่มก็สามารถกดเพิ่มได้สั่งเบียร์สั่งอะไรได้ปกตินะโอเคถือว่าอร่อยนะเออสมควรที่จะมานะแบบต้นฉบับเลยนะครับวันนี้ไม่ต้องไปรอกินที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ในห้างปาโก้นะครับมาดู Pop Mart อีกสาขาหนึ่งของค่อนข้างน้อยแต่ว่ามีลาบูบูที่เป็นตัวโคคาโคล่านะก็เลยจัดมานี่ แต่ว่าไม่ได้ยกบล็อกนะครับหยิบมาสองจุ่ม ประมาณนี้แล้วก็หยิบแบทแมนมาหนึ่งอัน แล้วก็มีสาขาที่ชิบูย่าตัวตึกแมกเนตอะได้ตัว มอลลี่ที่เป็นรุ่นขนมมาหยิบมา สามจุ่มนะครับก็ของไม่ค่อยมีลาบูบูหมดเกลี้ยงนะครับ นี่ทุกคนตอนนี้เราเดินจากห้างปาโก้นะครับมาที่ Disney Store นะห่างกันนิดเดียวเองนี่เป็นรูปปราสาทเลย เมื่อกี้เราออกมาจาก Disney Store แล้วนะครับตอนแรกคิดว่าเออน่าจะไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนี่ บัสไลเยียนะครับมันราคาประมาณ สี่พันสองร้อย เยนนะทุกคนเราได้กล่องแบบในการ์ตูนเลยซึ่งในกรุงเทพอ่ะเคยเห็นประมาณ สองถึงสามพัน เลยนะ ไม่แค่ สี่พันสองร้อยยี่สิบ เยนเออยี่สิบ เยนแล้วก็ ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเบ็ดเสร็จแล้วเหลือจ่ายไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทก็คือไม่เอาไม่ได้แล้วป่ะ <laughs> แต่คืองงมากแบกกลับยังไงเหี้ยกล่องใหญ่มาก <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่เอ่อ Pop Mart ฮาราจูกุนะครับประมาณเก้าร้อยเมตรเราจะลองเดินกันไปเพราะอากาศไม่ได้ร้อนมากนะเดินชิวๆโอเค วันนี้เป็นวันจันทร์นะคนค่อนข้างน้อยเดินค่อนข้างง่ายนะถ้าเสาร์อาทิตย์อะน่าจะคิดว่า น่าจะแตกเพราะว่าคนน่าจะเป็นล้านน่ะเออแต่ว่าวันนี้เป็นวันทำงานของคนญี่ปุ่นนะครับก็เลยคิดว่า คนน้อย นี่ เมื่อกี้เรามาจากทางนู้นนะ ตัว ตัว Disney Store อยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าตัวบัสไลเยียของเราอ่ะมันมีแค่ตัวบัสไลเยียนะมันจริงมันมีเพื่อนคือเจสซี่กับวูดี้ด้วยแต่เมื่อกี้ในในร้านไม่มีอ่ะ เออ อย่ามีเลย <laughs> ถ้ามีเราจะคิดหนักไงโอเคทุกคนระหว่างทางไป Pop Mart แล้วก็เจอไม่ได้เจอหรอกคืออยู่ใน list แล้วล่ะชื่อร้าน Toy Sapien นะครับนั่นก็จะเป็นแบบว่าแนวอเมริกันแบบนี้ นี่โอเคในร้านเราน่าจะไม่ได้ถ่ายนะเดี๋ยวติดหน้าคนอื่นเหมือนเดิมนะครับแปะไอ้ไอ้นั่นไม่ไหวเนาะแต่ว่าเหมือนพ่อจะชอบแบทแมนตัวนี้ นี่ โอเคมีแบบคลาสสิกด้วยอ่ะรถ แต่เราชอบเวอร์ชันนี้ที่เป็นการ์ตูนอ่ะสนุกมากเลย นี่ทุกคนเมื่อกี้ออกจากร้าน Toy Sapien แล้วถึงร้าน Pop Mart แล้ว นี่ Pop Mart นะครับ มีสองชั้นนะแต่เราคิดว่าน่าจะของน้อยแน่เลยคนยืนเป็นล้านเลยตอนเนี้ย โอเคเดี๋ยวขอไปเดินดูก่อนนะครับ โอเคทุกคนตรงนี้เรามาถึงแยกที่มันเป็น เอ่อห้างโตคิวพลาซ่าแล้วนะครับเหมือนมันมีสองฝั่งเราไม่รู้ว่าห้างใหม่ชื่อเต็มมันชื่อว่าอะไรแล้วเออนี่ อันนี้คือห้างใหม่นะครับมี Dior เริ่มเลย ส่วนฝั่งตรงข้ามจะเป็นโตคิวพลาซ่าอันเก่าเนาะนี่อันนั้นคือโตคิวพลาซ่าอันเก่านะครับส่วนอันนี้อันใหม่ มีอันเริ่มเลยมีสวนอยู่ข้างบนด้วยนะ อืมที่เราดูรีวิวมาเขาบอกมันมีออนเซ็นหรืออะไรด้วยในเนี้ย เออนี่ Dior คนเต็มเลยนี่เราจะเดินไปฝั่งตรงข้ามกันนะครับก็จะไปดูลองชอมฝั่งนู้นหรือเปล่าเออเดี๋ยวไปแอบเดินเล่นโอเคโอเคทุกคนตอนนี้เราเข้าช่วงหนีแม่เที่ยวอีกแล้วนะฮะก็คือเอาพ่อกับแม่ไว้ตรงร้านกาแฟนะชื่อว่า Iceland Vintage Cafe นะครับก็คือสั่งกาแฟอะไรกินเนี่ย พนักงาน พูดไทยได้ด้วยนะตอนจ่ายตังค์สุดท้ายเขาบอกขอบคุณค่าแล้วเขาก็หัวเราะกับเราเออก็เห็นก็เลยฝากที่บ้าน ไว้กับตรงนี้ก่อนแล้วก็เราจะไปร้านชื่อว่า Ragtag นะครับอยู่ในซอยตรงข้ามที่มันเป็นแบรนด์เนมฝั่งนู้นอ่ะเออเคยมาปีที่แล้วแล้วรอบหนึ่ง นี่มันจะเป็นซอยแถวๆที่มันมี Chanel เป็นเหมือนตึกหัวมุมอ่ะเออประมาณเนี้ย อากาศดีนะทุกคนตอนนี้ไม่ได้ใส่เสื้อหนาวแล้วใส่แค่ไหมพรมตัวเดียวก็คืออยู่ ตอนนี้เวลาบ่ายสามครึ่งนะครับนี่มันอยู่ในเขตชิบูย่านะสิบห้าองศานะครับตอนนี้ก็ชิลๆจะเป็น feel นี้วันนี้ดีนะไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ขนาดไม่ใช่เสาร์อาทิตย์คนยังเยอะมากเลยอะ นักท่องเที่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ เออนี่ นี่ทุกคนตอนแรกอะว่าจะตั้งใจมาดู On Cloud ดูดิ โอ้โหคือคนอะเยอะมากก็คือต่อมาข้างล่างเลยใช่ปะก็ยังต่อขึ้นไปบนบันไดอีกอะ ไม่ไหวก็เลยไม่ได้ดูนะทุกคน คนเยอะเกิน โอเค นี่อันนี้เป็นโค้ชมีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหน้าร้านด้วย นี่ ดูสวยเลยนะ เออ ร้านแลกแท็กร้านนี้ เคยมาดูรอบนึงแล้วก็ ไม่ค่อยได้แล้วเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราอาจจะ skip ไปชั้นสองก่อน นี่อันนี้ของผู้ชายนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงหน้าร้าน Henry Burger แล้วนะครับนี่ ร้านมีสองชั้นนะครับ ตอนนี้ก็คือต้องรอคิวนะ ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบแปดนะครับ อุณหภูมิสิบสามองศานะ โอเคโอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในร้าน Henry Burger แล้วนะครับ สั่งเป็นวากิวหนึ่งแล้วก็หมูวาตงหนึ่งแล้วก็มีเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสด้วยอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็สั่งมิลค์เชคหนึ่งแก้วเนาะ ก็พี่พนักงานเป็นคนไทยทุกคนก็คือพี่เขาบอกสวัสดีครับเลยแบบว่าถามคนพี่คนไทยเหรอครับอะไรเงี้ยคนไทยครับอะไรเงี้ยเออ ก็เลยสั่งง่ายเลยทุกคนพูดง่ายเลยโอเคเดี๋ยวเรารอตัวนี้ดำเลยเราไปเอากันนะครับนี่ทุกคนตอนนี้มาเสิร์ฟแล้วนะครับสามอย่างเดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นตัว เนื้อนะครับเป็นครีมเห็ด seasonal นะอันนี้คือมีตอนคริสต์มาสนะครับนี่ ส่วนอันนี้เป็น เอ่อวากิวนะครับสามชั้นนะครับส่วนตรงนี้เป็นหมูวาตงสามชั้นเหมือนกันมีไข่ ส่วนนี้เป็นมิลค์เชคนะครับ อร่อยไหม นี่อันนี้วากิวนะครับ อืม ไข่แตกแล้วอ่ะ อันนี้หมูนะครับหมูวาตงมีไข่ด้วยแต่ว่าไข่เยิ้มละมีเบคอนด้วยนะกินกัน อืม อืม อร่อยนี่อันนี้เป็น seasoning นะครับเป็นเนื้อวากิวกับผัดเห็ดครีมชีส โอ้เห็ดเยิ้มๆเลย แล้วก็มีตัวเหมือน เออ potato ตรงนี้ด้วยนะอืม ร้อนมาก อืม อืมอร่อย นี่มิลค์เชคนะครับก็คือเหมือนเขาไป X กับ Patisserie Mayo นี่คือของอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ เราถามเขาบอกเขาแก้วสุดท้ายพอดีนะครับเนื้อมันจะเป็นแบบไม่ใช่เนื้อเนื้อน้ำแข็งนะมันจะเป็นนมนมเลย อืม อร่อยเนื้อมาก อร่อยอ่ะ ทั้งหมดหมดไปประมาณกี่เยนนะ หมดไปหกพันกว่าเยนนะครับอันนี้
แบมกินตรงนั้นไปเลยก็ได้
เราขอไปชิมกินกันต่อก่อนนะครับ
เอาไหม
ทุกคนขอผักเพิ่มนิดนึงตัวเนื้อที่มันเป็น seasonal อ่ะ มันเหมือนมีหอมผัดด้วยใช่ปะมันเหมือนเราได้กลิ่นเหมือนทรัฟเฟิลเบาๆด้วยอ่ะ ไม่รู้มีจริงไหมแต่แบบอร่อยอ่ะ ดี แต่ว่าราคาก็ตามคุณภาพคือเนื้อเขาดีมากเป็นเนื้อวากิวเลยทุกคนอืมอร่อย เออแล้วก็อยากอวด มิลเชคนี่แก้วสุดท้ายนะจ๊ะหมดที่เขาปั่นแล้วแก้วสุดท้ายได้กิน อร่อยมาก แนะนำทุกคน Henry Burger นะครับมีสองสาขามีที่ไดคังยามะอันหนึ่งกับที่ฮาราจูกุนะถ้าใครจะมาฮาราจูกุก็กินได้เนาะ นี่แล้วก็ตัว กระดาษมีเขียนว่าขอบคุณด้วยนะครับต้อนรับคนไทยแน่นอนนะมากินได้อร่อยมาก โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังกลับไปขึ้นรถไฟที่สถานีชิบูย่ากันนะครับข้างๆเราก็จะผ่านชื่อว่ามิยาชิตะพาร์คนะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่าขายของแบรนด์เนมหมดเลยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างบนมันเหมือนจะเป็นสวนนะหนึ่งก็มีกุชชี่พราด้าหลุยนะใครสนใจก็มาเดินชมได้ เออ อากาศตอนนี้สิบสององศานะครับ เริ่มเย็นมือเล็กๆแล้ว ทุกคนเรากลับมาที่ห้องแล้วนะครับซื้อของกินจากเซเว่นมาเหมือนเดิม วันนี้เราซื้อเป็นไอติมเหมือนไอติมขนมปังมาอันนี้นะกี่เยนไม่รู้หยิบหยิบเหมือนเดิม แล้วก็มีขนมบิสกิตอันนี้เหมือนเคยเห็นรีวิวเขาบอกว่าอร่อยว่าจะลองกินไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ แต่ว่าอิ่มมากแล้วตอนนี้ แล้วก็มีเมลอนปังนะครับนี่อันนี้เผื่อเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้เหมือนกันชิมชิม แล้วก็ มีถั่วและญี่ปุ่นด้วย สามร้อยเยนถ้าเออแล้วก็วันนี้พ่อซื้อเป็นตัว Suntory Whiskey นะครับนี่อันนี้ขวดเขาสวยนะทุกคนเออสีมันดูไม่น่ากลัวเหมือนของบ้านเราปะ มันดูเหลืองปกติโอเควันนี้มีประมาณนี้นะครับเพราะว่าอิ่มเบอร์เกอร์มากโอเควันนี้เราจะมารีวิวของที่ได้กันมานะครับเหมือนเดิม วันนี้จะรีวิวเร็วนิดนึงเพราะว่าจะต้องเตรียมตัว แพ็คของว่าเออเหลือที่เท่าไหร่จะต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยมารีบรีวิวก่อนนะครับจะได้ไปลองจากกระเป๋ากันอย่างแรกเลยที่ได้มานะครับ จะเป็นอันนี้นี่อันนี้ก็คือมันเป็นกาชาปองร้านซูชิแถวแถวร้านเนื้อฮิกินิกุโทโคเมะที่เราไปกินวันเนี้ย เออมันเป็นรูปปั้นของหมาฮาจิโกะอะแต่เป็นกาชาปองเพิ่งเคยเห็นเออน่ารักมากเลย เออเราได้ตอนแรกนึกว่า นึกว่ามันจะได้เป็น สี เออน้ำตาลด้วยมันเป็นแบบนี้นี่ สี่ร้อยเยนหรือสามร้อยเยนนี่แหละ เออ นึกว่าจะได้เป็น ตัวสีน้ำตาลกับตัวสีชมกับตัวสีสี ปรากฏว่าได้เป็นแค่ ตัวสีสีนะนี่ได้เป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ magnet เราได้ magnet ก็คือเป็นชื่อตึกนะ ได้ตัวมอลลี่มานะครับ สามกล่องเป็นรุ่น Molly Baking Time นะ อยากได้ตัวหน้ากล่อง แต่จริงตัวไหนก็ได้น่ารักหมดเลย เออ ก็เลยซื้อมาสามกล่องนะครับ ก็คือเราเลือกกล่องหนึ่งแล้วก็พ่อกล่องหนึ่งแม่กล่องหนึ่งช่วยกันจุ่มมา ราคามันจะตกที่ประมาณสามร้อยกว่าบาท อะไรประมาณเนี้ย เออ ที่ไทยไม่รู้ว่าประมาณราคาเท่าไหร่จำไม่ค่อยได้ เออ แล้วก็เลยมาสามกล่อง ทีนี้ไปป๊อปพอกินข้าวเสร็จใช่ไหมก็เลยไป Pop Mart อีกที่หนึ่งที่ ห้างปาโก้นะครับ ได้มาอีกสามอัน อันแรกเป็นตัวลาบูบูนะครับ เป็น The Monster Coca-Cola อันนี้รู้สึกว่า เออ อันไหนก็ได้แต่ไม่ได้อยากได้ทั้งกล่องอ่ะ เออ ก็เลยเอาเป็นที่ระลึกละกัน ก็เลยหยิบมาสองตัวนะ เป็นเพื่อนกันนะครับ เพราะว่าที่บ้านลาบูบูเราก็แบบว่ามีตัวที่เป็นตัวเดียวอยู่แล้วไม่ได้ทั้งทั้งกล่องเลย ก็เลยวางเข้าๆด้วยกันได้ นี่ลายเป็นประมาณนี้ รู้สึกมาดูคริสต์มาสด้วย แล้วก็เป็นโค้กด้วย เออ น่ารักดีก็เลยมาสองกล่อง ในที่นี้ร้านแรกอะพ่อบอกว่า เอ้ย แบทแมนอันนี้น่ารักจังอะไรเงี้ยแต่นางขี้เกียจซื้อเพราะว่า เออ ไม่ขี้เกียจติ่งอะไรเงี้ย เออ ร้านที่สองเราก็เลยแอบหยิบมาให้อันหนึ่งเพื่อแบบไปเปิดเล่นๆสนุกๆพอออกจาก Pop Mart เนี่ยก็เดินมาที่ เอ่อ Disney Store นะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่ได้อะไร ก็เพราะว่าเออเราไม่ได้เป็นคนคาดหวังอะไรนะแบบไม่ได้แบบ ติ่งดิสนีย์มาก มีแค่ชอบเรื่อง Toy Story เอ่อ Baymax อะไรเงี้ยเออประมาณเนี้ย แต่ว่าก็เลยได้ตัวนี้มา <laughs> อันนี้เป็น Buzz Lightyear นะครับ ที่บ้านเรามีแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าเหมือนตัวกล่องอ่ะ มันเป็นปีคอลเลกชันอื่นที่มันไม่ใช่เป็นยานอวกาศแบบนี้แล้วอ่ะ แต่อันนี้คือของดิสนีย์เลย แล้วก็กล่องเป็นแบบในการ์ตูนนะที่ไม่เป็นเหมือนยานอวกาศนะ ตัวนี้ราคา สี่พันสองร้อย เยนนะ ได้ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นลดของร้านอยู่แล้ว สรุปแล้วจ่ายประมาณ สามพันแปดร้อย ก็คือตกลงประมาณ หกเจ็ดร้อย ทุกคนตัวเนี้ย ไม่เอาไม่ได้ปะเออ แต่ว่าตัวจะหนานิดนึง แต่ว่าก็น่ารัก มีเสียงด้วยนี่ เช่นแบบ ก็ให้ดู นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นในนั่น เออ ตัวปีก ตัวปีก เออ ลืมลืม ถ้าตัวเสียงต้อง อันนี้ อันนี้
Approaching destination. Re-engaging gravity.
เออ
Area secure.
เออ ประมาณนี้ แล้วก็มีเลเซอร์ที่แขนด้วย นี่ เลเซอร์ที่แขน เออ นี่ นี่ แล้วแต่มันก็มีเพื่อนด้วยนะ จริงๆแล้วว่า อืม ประเด็นคือมันเป็นภาษาอังกฤษด้วยทุกคน ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นอาจจะไม่เอา เป็นภาษาอังกฤษด้วย เนาะ นี่ มันจะมีเพื่อนเป็น เอ่อ วูดดี้กับเจสซี่นะ แต่ว่าสองตัวเนี้ยไม่มี เออ ไม่เห็น มีแค่ตัวบัสไลเยียร์ตัวเดียว ซึ่งเขาขึ้นเป็น best seller ด้วยนะ ตัวนี้ก็เลยจัดมานะครับ ค่อนข้างดีสวยเลยแหละ เออ ประมาณนี้ มีอีกสองตัวได้จากสถานี Ueno เอ่อนั่งจากกินซ่าไลน์มานะครับ เป็นกาชาปอง อันนี้แม่แกะไปแล้ว แม่บอกว่าจุ่มมาทุกวันไม่เห็นได้แกะเลยแบบมันเอามาแกะหมดอะไรเงี้ยเออนี่แม่ก็เลยจุ่มมาสองอันนะครับ อันแรกเป็นตัวแมวที่ <laughs> น่ารักอ่ะดูดิทีนี้นี่สี่ร้อยเยนนะเออ มันจะมีให้ให้ดูปะเออมันเป็นชื่อของอันนี้เป็นตัวเนี้ย ไม่รู้จักอะแต่ว่าน่ารักดี ตัวอ้วนๆกลมๆ นี่มันมีมันมีมันมีสี่แบบ นี่เหมือนแม่อยากได้ตัวนี้ แม่อยากได้ตัวนี้ เออ แต่ว่าจุ่มสองอัน ทั้งสองอันเลยอะได้ตัวนี้หมดเลย นี่ได้ตัวนี้หมดเลย เออ ไม่รู้ว่าเขาใส่ตู้เดียวกันอะไว้ในตู้หรือเปล่า มันเหมือนเป็นรับบทโจรปะอันนี้ก็คือแบบแอบอยู่ในรัง อันนี้ก็คือวิ่งหนี ส่วนตัวนี้คือยืนเหงื่อตก อันนี้สองคน ตัวนี้คือตำรวจปะเออ ไม่รู้อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกแล้วค่อยไปแปล เออ น่ารักนะ สี่ร้อยเยน อ๋อ เขามีเป็นนิทานด้วย นี่ไงนิทานน่าจะเรื่องอื่นมั้งนะเออโอเคประมาณนี้ทุกคน วันนี้ไม่ค่อยได้อะไรเยอะเท่าไหร่ ได้อะไรไม่ค่อยเยอะ โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ตอนแรกว่าจะไปชินจูกุ แต่ว่าเออเปลี่ยนแผนแล้ว เพราะว่ารอบนี้มานอน Ueno ยังไม่ได้เที่ยว Ueno แบบเต็มๆเลยอะไรเงี้ย เออแม่ก็เลยแบบเอออยากไปตึกม่วงแบบเต็มๆ เดินตลาดอาเมโยโกะเต็มๆแบบ Ueno ทั้งวันอะไรเงี้ย เออก็เลยเปลี่ยนแผนมาเป็น Ueno ทั้งวันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองแพ็คกระเป๋าก่อน แล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้ที่ Ueno ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับสำหรับคืนนี้ บ๊ายบายโอเคทุกคน morning นะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ในโตเกียวกับญี่ปุ่นนะ พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ วันนี้ สิบเอ็ดโมงสิบนะ เขตไทโต สิบสี่ องศานะครับกำลังจะเดินไปตึกม่วงตอนเช้ากันไปซื้อขนมของฝากกลับไปที่ห้องก่อนแล้วค่อยเที่ยว Ueno กันนะครับทุกคนเมื่อกี้เราจะไปกินอิชิรันราเมงที่ Ueno นะครับ แต่ว่าคนเยอะมาก ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ติดกันเลยชื่ออะไรไม่รู้แบบ feel like เหมือนราเมงของจีนเลยอะแต่ไม่รู้ว่าจีนจริงไหมเออประมาณนั้นก็สั่งไปสามจานแล้วก็มีเกี๊ยวอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูของแม่นี่แบบนี้เหมือนกันสามจานทุกคนไหนแม่ชิมดีอร่อยไหม
อืมยังไงไม่แปลกๆดีมันไม่เหมือนทุกที
เราว่าแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่ราเมงไม่ใช่ราเมงญี่ปุ่นอะ
เปลี่ยนไปได้
แม่บอกว่าแปลก
แปลกๆนะพ่อเนาะ
ๆลองชิมดิ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวจีนด้วยนะ
เส้นมันเหนียว อืมแล้วรสชาติอร่อยไหม ก็อร่อยดีนะ อร่อยเหรอ อืมเส้นมันเหนียว ของเรามาแล้ว เหมือนกันนะคะ
น้ำมันจะเค็มๆไงอันนี้มัน
แปลกๆ Thank you
นั่นเหรอเกี๊ยว
นี่อันนี้เป็นเกี๊ยวต้มนะครับทุกคนได้ห้าชิ้นกี่ร้อยเยนไม่รู้ กินโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนตอนนี้ติดหน้าคนเป็นล้านอะไรอยู่ในกล้อง โอเคทุกคนกินเสร็จแล้วนี่ร้านนี้นะ นี่ นี่ รสชาติก็ใสๆนะแต่ว่าอาจจะไม่อูมามิขนาดนั้นอร่อยไหมแม่
ได้อยู่
เต็มสิบให้ <laughs> ทำไมอะไรอยู่ก็คือมันเป็นร้านข้างๆอิชิรันราเมงเลยทุกคนก็คือน่าจะสำหรับคนที่แบบกินไม่ทันเลยอะไรเงี้ยก็มากินร้านนี้เพราะว่าอร่อยไหม ได้อยู่นะได้อยู่เต็มสิบให้ แปดแม่เขาให้ห้าเองอะ เออก็คือเหมือนแบบว่าร้าน ร้านตัวอุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะนี่ร้านนี้ เออก็คือมันเป็นร้านที่ติดอิชิรันราเมงเลยทุกคนก็คืออิชิรันอ่ะคนเยอะมากน่าจะกินไม่ทันแล้วก็น่ากินอ่ะก็คืออาจจะไม่ได้ทำอย่างอื่นอาจจะไม่ได้แพ็คกระเป๋าอาจจะไม่ได้ไปเดินเล่นอะไรเงี้ย ก็เลยกินแถวๆนี้ละกันเนาะโอเคเดี๋ยวจะไปเดินร้านยามาชิโรยานะครับเป็นร้านของเล่น อยู่แถวๆนี้แหละแล้วก็มีอีกร้านนึงที่เราหาข้อมูลมาแล้วก็อยากไปกินไอติมชาเขียวในอเมโยโกะสักครั้งสักครั้งหนึ่งว่ะกินไปเคยกินแล้วแล้วอร่อยเลยกลับไปอยากกลับไปกินอีกเนาะโอเคเดี๋ยวไปเดินกันนะครับ
ใช่
เนี่ยคนมาซื้อไอติมชาเขียวตรงหน้าตลาดอเมโยโกะเลยนะครับอันนี้สี่ร้อยเยนนะทุกคนอร่อยดีโอเค
มีรสเดียว
หนูเลือกเป็นแบบชาเขียวมา
มีนมไหม
มีอร่อยไหมอ่ะ
อืมนะเอานมอันหนึ่ง
นมเฉยๆเหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มก่อนนะครับจะมาอีกหนึ่งอันนะครับเป็นรสนมอันนี้สามร้อยห้าสิบเยนอ่ะแม่ลองชิม ในนม โอเคเดี๋ยวขอไปกินก่อนนะครับ โอเคทุกคนเข้าสู่ช่วงหนีแม่เที่ยวอีกแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้พ่อกับแม่ขึ้นไปแพ็คกระเป๋ากันก่อนเนาะเราก็เลยขอมาเดินก่อนเออมาเดินต่อก่อนอีกนิดนึงเพราะว่าคืนสุดท้ายแล้วในโตเกียวนะครับว่าจะไปป๊อปพลัสสาขา Ueno เนาะแต่ว่าอาจจะไปแวะร้านของเล่นชื่อว่ามูรุมิยะอะไรสักอย่างก่อนเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันปิดหรือยังเดี๋ยวรีบเดินไปตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบแปดนะครับอุณหภูมิประมาณสิบสามองศา ก็เริ่มเริ่มเย็นนะโอเคเดี๋ยวรีบเดินกันอาจจะไม่ได้ถ่ายนะทุกคนเพราะว่าอาจจะสับๆนิดนึง เพราะว่าอาจจะต้องทำเวลาเผื่อกลับไปช่วยที่บ้านแพ็คของด้วยแล้วก็อาจจะไปเดินดองกี้ด้วย <laughs> คืนสุดท้ายมึงไปหลายที่จริงโอเคเดี๋ยวเจอกัน
Five hours later.
โอเคเรากลับมาที่ห้องแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ไปจัดกระเป๋ากันมาเนาะ กระเป๋าค่อนข้างแน่นเลยมีกระเป๋างอกมาด้วยหนึ่งใบนะครับก็ พรุ่งนี้เครื่องบิน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะครับก็ ตั้งไว้สี่ตีสี่ครึ่งเนาะของประเทศญี่ปุ่นตื่นนะแล้วก็เดี๋ยวเดินไปที่ขึ้นรถไฟที่ skyliner ของอุเอโนะนะครับไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวน่าจะนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เออถ้าไม่ยุ่งจนเกินไปก็จะถ่ายกันเนาะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเหมือนเดิมนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย Morning ครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานี skyliner ที่มันจะเดินทางเข้าสู่นาริตะแล้วนะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงยี่สิบแปดนะครับ เราตื่นกันประมาณตีสี่ครึ่งเนาะ ตอนนี้เขตไทโตก็บอกว่าหกองศานะครับ อากาศหนาวเช้านี้ เออ น่าจะเป็นเพราะเช้าด้วยเนาะ ก็เราจองรถช่วงหกโมงสี่สิบนะครับ หกโมงสี่สิบแล้วก็เป็น Terminal หนึ่งนะเราไปนะครับ เรานั่งตู้ที่เจ็ดเราให้ดูกระเป๋าว่ากระเป๋างอกเยอะมาก อันนี้สองใบจ้า แล้วก็เป้หนึ่งกระเป๋าอีกหนึ่งกระเป๋าอีกหนึ่งแล้วก็แชมเปี้ยนใบใหญ่อีกหนึ่งเช้านี้กินขนมกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินทางเข้าสู่สนามบินนาริตะก่อน เราขึ้นรถไฟแล้วนะครับ รถไฟออกแล้วด้วย ตรงเวลาหกโมงสี่สิบให้ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาใน gate แล้วนะครับ เลขที่สี่สิบเอ็ดเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปเที่ยวไหนค่อยไปตามกันเนาะโอเควันนี้บ๊ายบายครับ